วันนี้ ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้เดินทางไปเยือนถิ่นไดโนเสาร์กาฬสินธุ์ที่วัดพุทธนิมิตภูค่าวอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดพุทธนิมิตภูค่าวตั้งอยู่บนยอดภูข้าว ซึ่งมีตำนานกล่าวว่า พระพุทธไสยาสน์ความยาว 2 เมตรที่แกะสลักบนแผ่นผานั้น มีอายุนานนับพันปี หรือสร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 8 โดยกลุ่มคนที่จะเดินทางไปร่วมสร้างพระธาตุพนม แต่ไปไม่ทัน องค์พระธาตุพนมสร้างเสร็จก่อน จึงร่วมกันสร้างพระพุทธไสยาสน์ตรงนี้ขึ้นแทน นอกจากนี้ภายในวัดยังมีพระมหาธาตุเจดีย์พุทธนิมิตรเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุรวมทั้งพระอุโบสถไม้ สร้างจากไม้เขื่อนลำปาว โดยรอบประดับลวดลายแกะสลัก เรื่องราวพุทธประวัติ ส่วนภายในประดิษฐานพระพุทธมงคลชัยสิทธิ์ โรจนฤทธิ์ประสิทธิพร ปางตรัสรู้สีทองอร่าม
นั่นแม่นพระธาตุยาคูภูเขาภูบ่อนั้นผู้สิงและยอดชู สวยงามน่าดูอุโมงค์น้ำคลำพยัง เสียงปองลางดังอีกผ้าแพรวาบ้านโพ เบิ่งไดโนเสาร์เมืองสหัสขันธ์
น้องอยากเล่นน้
สิพาไปเขื่อนลำปาว
ำมีหาดดอกเก
อยากไปบ่ผู้สาว
เห็นผาดยาวยาว
สะพานเทพสุดา
เห็นเขามีวิธีของผู้ไทย
ผู้ชีนารายกุดว่าบ้านผู้โกงยังมีน้ำตก